ลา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 เฮ้ยลุงคนนี้ใครอ่ะคุ้นๆน่ะเออเฮ้ยสวัสดีไอ้ไอ้หนูว่าไงครับลุงเออพอดีว่าฉันมีงานให้เองให้ทำน่ะเฮ้ยงานอะไรครับเนี่ยเออแกเห็น diamond ข้างหน้าของแกไหมน่ะใช่ใช่ใช่ครับเห็นครับเฮ้ยแกช่วยช่วยช่วยขุดให้ฉันหน่อยได้ไหมถ้าสมมติว่าแกขุดให้ฉันนะฉันจะให้หนึ่งล้านดอลลาร์เลยนะ เฮ้ยหนึ่งล้านดอลลาร์เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยช่วงนี้คือแบบว่ากระเป๋าตังค์ไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วยได้ได้ครับโอเคงั้นพร้อมเลยเฮ้ยหนึ่งล้านดอลลาร์ผมอยากได้วะเฮ้ยไหนขุดดูซิโอ้โหก็แค่ diamond แค่นี้ไอ้ลุงนั่นมันโง่หรือยังไงวะฮะเอ้าเฮ้ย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  ไม่นะกูโดนแกล้งอีกละโดนตะลุงโง่แกล้งไม่ โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักกันด้วยอยู่กับผมเจแล้วก็วังทีวีนั่นเองนะ
บางที วันนี้สร้างบ้านอะไรครับ
สร้างบ้านอีกแล้วเหรอโอ้โห โอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะแน่นอนเราจะมาสร้างบ้านอืมกะว่าจะสร้างบ้านแบบว่าเป็นบ้านที่แบบว่าเหมืองเป็นเหมืองอ่ะที่แบบมีแร่มีมีเพชรมีมีแบบทองอะไรประมาณนี้อ่ะนะ
บ้านอะไรวะ คืออะไร สร้างยังไงวะ
ก็ก็ก็คือยังไงก็ได้อะครับแต่ว่าให้มีบล็อกเพชรบล็อกบล็อกทองบล็อกดินอะไรประมาณแล้วแต่เลย
อ๋อแบบสร้างบ้านแบบดินแล้วก็
งงวะ แล้วแต่เลยว่าจะสร้างบ้านอะไรแต่ว่าให้มีเหมืองให้แบบว่ามี
ไหนวะ
diamond มีอะไรประมาณเนี้ยมีทองแล้วก็มี
โอเคครับโอเค
มีพวกแร่อะไรประมาณนี้ครับวังทีวี
ไปวันนี้มาแค่สองคนอีกแล้ว
เออนั่นนั่นนั่นสิสองคนอีกละโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
ไป
let's go มาวังทีวีวังทีวีจะสร้างบ้านอะไรวะผมว่านะผมจะทำแบบว่าเป็นบ้านดินโง่ๆแล้วกัน
ก็ บ้านทองแล้วกัน
บ้านทองไม่ไม่ไม่คือเราจะสามารถแบบว่าสร้างอะไรก็ได้นะบ้านแบบ สร้างได้แบบว่าเป็นแร่อะไรก็ได้เลยวังทีวี
สร้างสร้างดินแล้วกัน
แล้วแต่วังทีวีเอ้ยแต่วังทีวีจะก๊อปทำไมวะเนี่ยดูดิครับทุกคนโอ้โหโอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแจกด้วยนะครับผมและแน่นอนนะฮะผมก็ได้รับผู้โชคดีแล้วนั่นเองนะผมก็ตามนั้นเลยนั่นเองอะนะ
ใครครับ ผมผมเองใช่ไหม
โอ้
ระหว่างแจกวางทีวี
อ๋อมันมันก็แค่แบบคอมเมนต์ว่าแจกว่าวังทีวีนะแต่แต่วังทีวีไม่ได้ละครับจริงๆนะ
นึกว่าคอมเมนต์เพียบเลยแจกวางทีวี
โอ้ก็แค่คอมเมนต์นะนะวังทีวีเสียใจด้วยนะวังทีวีอ่ะใส่ใส่ skin เนี่ยใส่ skin เสื้อสีฟ้าน่ะมันเหมาะกับเนี่ยเห็นป่ะหมูสีฟ้า <laughs> มันเข้ากันมากแล้วอ่ะนะวังทีวี
เฮ้ยมันนอนมันนอนดูดิมันนอน
ปล่อยให้มันนอนเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลยวังทีวี
ไป
มาเรามาสร้างบ้านของเรากันก่อนดีกว่านะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เชียร์ด้วยนะครับว่า
วิ่งละ
ใคร อ่าจะชนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ ทุกคนจะเชียร์คอมเมนต์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับไม่ใช่ดิทุกคนชอบใครก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับวังทีวีหรือว่า
อะไรวะ
JEDETV นั่นเองนะครับผม
กินข้าวมายังเนี่ย
และแน่นอนนะครับผมสำหรับในคลิปหน้านะครับผมหรือว่าคลิปไหนๆนะเราก็จะมาแจกอีกนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะเราไม่ต้องเอาไปเสียใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับผมนะผมจะมีแบบแจกอย่างนี้ไปตลอดเลยนั่นเองนะฮะ
แจก skin ใช่ไหม มีกิจกรรมทุกสัปดาห์ใช่ไหม
ขอแค่ทุกคนเออขอแค่ทุกคนติดตามช่องผมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมืองก่อนนะนะ เอ้ยหรือว่า
นี่ทำมายคราฟด้วยครับ มายคราฟด้วย
โอเคครับแน่นอนผมจะอัดคลิป มายคราฟ ด้วยนะครับแล้วผมก็จะแจกใน มายคราฟ ด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่ติดตามคลิปของผมที่ทุกคลิปเนาะผมก็จะแจก
ตามครับ แต่ยังไงวะ
แจกยังไงวะมึงพูดคำหยาบ vangtv เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กกระทืบอะอยากให้ อยากให้ทุกคนกระทืบ vangtv อะครับ เดี๋ยวข้างบนนี้ผมผมจะทำเป็นแบบว่าเป็นกระจกละกันนะฮะสามารถมองเห็นแล้วข้างล่างก็จะคือแบบว่าเป็นที่ขุดเหมืองอะครับทุกคนทุกคนรู้จักหรือเปล่าที่ขุดเหมืองอะขวดแบบดิจิเหมืองแบบดิจิตอลครับบิตคอยอะครับเออน้องๆน่าจะไม่รู้จักนะครับก็ใครที่รู้จักก็ศึกษาไปไวๆนะครับในอนาคตนะฮะทุกคนก็อาจจะแบบ เรียนรู้แบบทันทันสมัยอะไรประมาณเนี้ยโคตรง่อเลยผมรู้ว่ารู้ว่าว่าผมหาบันไดเนี่ยครึ่งชั่วโมงเลยครับ โอเคนะครับผมใครที่อยากจะทำตามนะก็สามารถทำตามได้นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวนะ โอเคน่าจะได้อยู่นะ ส่วนบล็อกนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกบล็อกหินแล้วกันนะครับผมนี่วิธีการทำนะฮะวางอัน นี้ประมาณตรงเดี๋ยวนะ เราก็ต้องวางไฟตรงนี้ก่อนนะฮะจุดที่เราอยากจะให้มันขุดนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็จากนั้นนะนะเราก็วางอ่าสายไฟนะครับผม เออเดี๋ยวนะผมต้องใช้ประมาณไหนวะประมาณนี้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ผมจะทำไงผมแค่ตั้งบล็อกเฉยๆเลย
น่าจะกลายแบบอะ อะไร vangtv ก็สร้างไปดิครับบ้านของตัวเองเป็นยังไงอะหรือว่าบ้าน vangtv ไม่เคยมีบ้านฮะหรือยังไงฮะโธ่
ปกติผมนอนข้างทาง
<laughs> เมียไม่เจ็บอีกเหรอวะนอนข้างทางโอ้โหสมเพช vangtv เออต่อไปนะลืมมาผมลืมใช้อันนี้เลยว่ะนี่คือแขนหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะให้แบบว่าเปิดประตูได้ประมาณเนี้ยแขนเปิดประตูไง
เฮ้ย
vangtv งงอะไรวะ
ขี้โกงว่ะ
เออเปิดประตูไง vangtv เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคอันนี้ก็คือ วางเรียบร้อยชึบเรียบร้อยต่อโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหิน
ขุดตึบ
เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนี่และ
เอ้าเกิน
จากหลังจากที่มันได้ขุดตรงนี้นะฮะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ละโอ้ย โอเคแล้วก็ผมจะวางเป็นบล็อกหลายๆบล็อกแล้วกันนะครับผมแน่นอนนะฮะเหมืองของเราต้องต้องแบบว่าไม่ธรรมดานั่นเองนะวังทีวี
เฮ้ย ขอก๊อปหน่อย
ก็อะไรครับ vangtv ไม่ได้ครับก็แค่ธรรมดา vangtv มาดูดิเออ vangtv อยู่ไหนวะ โอ้มันลงทางนี้เป็นไงโคตรเท่ปะก็แค่แบบบล็อกธรรมดาเอ้ยเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเป็นกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับไม่ใช่กิจกรรมแจกนะ
เฮ้ย ไปแล้ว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 
ก็คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าใครแบบเจอ diamond อะไรประมาณเนี้ยก็สามารถขุดเจอปั๊บอะก็จะได้แบบรับเงินหนึ่งร้อยล้านอะไรประมาณนี้ครับเอ้ย
อุ้ยรวยเลยเรายังไม่ถึง
ฮะอะไรวะอะไรของมึงครับเนี่ย
สองล้านยังไม่ถึงเลย
ฮะสามารถ ขุด
ฮะ
เพชร มาแลกเงินหนึ่งล้านบาทเย็ดเคโคตรรวยอะครับหนึ่งล้านบาทเดี๋ยวผมจะเอาเป็นนี่วางกล่องนั่นเองนะฮะแล้วมันก็จะมีแบบคนโลภอะครับใครๆก็อยากได้ถือว่าแต่ว่าบอกเลยอะครับอือ
ผมไม่อยากได้
ไม่อยากจะพูดอะครับ ทำไมว่า vangtv มันมันมีแค่
มีแล้วที่บ้านผม
มันมีแค่ vangtv คนโอ้ vangtv รวยเกินโอเคนะครับผมก็คือข้างล่างก็จะเป็นที่ขุดเหมืองนะข้างบนก็จะเป็นแบบว่าที่นอนของผมนั่นเองนะ
มีเพชรทองเยอะมาก
Okay.
โอเคบ้านทีวีสร้างไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้บ้านดินโคตรกากวางทีวี โอ้ โอเคนะครับผมแล้วก็
แป๊บหนึ่งดิผมยังไม่เสร็จ
โอ้ยังไม่เสร็จใช่ไหม ผมจะเอาเป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ทำให้กากกว่านี้อีก
ไหนๆก็ไหนๆละ เรารวยละเนี่ยเราจะเอาแบบเตียงแบบหรูหราแล้วกันบางทีมีหรือเปล่าเตียงหรูหรา เออ
ไม่มี
ต้องมีโทรทัศน์ด้วยนะแน่นอนโอ้คอนเซ็ปต์ของคอนเซ็ปต์ของผมก็ต้องมีโทรทัศน์คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์อะไรของมึงครับเนี่ย
คอนเซปต์นี่ขนม
เออเออ
น้ำมันคอนเฟก
ฮะ นี่มันป๊อปคอร์น
What? Bro, what are you talking about, man?
อะไรกันเนี่ยโอ้งงไปหมดละ ทำไมยิ่งนานผมรู้สึกว่า ยิ่งเอ๋อว่าเราสองคนเนี่ย vangtv
มีเราเออมานานแล้ว
ฮะ โอ้มึงเอ๋อคนเดียวมึงเถอะครับ vangtv
เอ้า
ผมไม่เอ๋อด้วยละครับ
คุณบอกว่าคุณเออ
<laughs> โอเคครับผมก็จะเป็นที่นั่งตรงนี้นะสามารถแบบนั่งมองโทรทัศน์ได้ด้วย
Okay.
เออ แล้วก็จะแบบว่าโทรทัศน์นี่คือแบบใกล้เกินนี่ดูดิสายตาสั้นได้อะครับเหมือน vangtv vangtv เมื่อก่อนนี่คือแบบหน้าของมันเนี่ยติดโทรทัศน์เลยนะมันมองแบบดูโทรทัศน์อะจนถึงตอนนี้นะครับก็คือเหตุผลที่มันต้องใส่แว่นนะครับเพราะ นั่นแหละครับอืม
เพราะอะไรครับ
เพราะมึงดูใกล้เกินไปไง vangtv สายตาสั้นนะครับมันดูแบบโคตรใกล้เลยอะครับแทบที่แทบแบบว่าเอาหน้าไปแบบเข้าหน้าจอเลยอะครับถ้าสมมติว่ามันทะลุเข้าไปได้มันทะลุเข้าไปละอืม โอเคนะนี่ก็จะเป็นอ่าหลังคาบ้านผมนั่นเองนะเป็นแบบว่าหลังหลังคาทันสมัยอะนะนี่ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม
เออพูดเนอร์ พูดเนอร์อะไรก็แบบ ทำเป็นแบบ
อะไรครับบางทีอะไรครับอะไรอะไรครับจะอยากจะเล่นอะไรครับบางทีวีฮะฮะ เออหรือเปล่า นี่แล้วก็จะมีไฟด้วยนะบ้านผมเนี่ยประมาณนี้ก็พอละจุดไฮไลท์ก็คืออยู่ข้างล่างนั่นเองนะที่แบบว่าสามารถขุดเหมืองได้นะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เชียร์ด้วยนะครับว่าเชียร์ JEDETV หรือว่า vangtv นั่นเองนะครับผมก็แล้วดูแล้วเจอกันครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันอ่าอ่าบ้านบ้านใครวะเนี่ยทำไมมันมันกระโปงจังครับเนี่ยมีแต่ดินเลย
โอ้
เฮ้ยแต่ข้างใน
ก็บ้านผมไง
แต่ข้างในนี่คือแบบว่ามีเพชรมีทองอะไรเพียบเลยหุย
ก็อยู่แล้วอะนะเออ
ทำไมข้างบนมีกระจกด้วยคุ้นๆจังวะเฮ้ย
ที่ไปก๊อปไปก๊อปคนหนึ่งมา
โอ้โหไม่มีใครหรอกครับผมนี่แหละครับมันก๊อปผมนี่แหละครับ
ไม่ไม่ไม่ผมไปก๊อปนู่นบ้านบ้านนู้นนู่นบ้านนู้น
เออบ้านนู้นบ้านอะไร vangtv ปะโถโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูเอ้ยเกิดแป๊บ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 
นี่นี่มีมีแร่มีแร่
โทษทีครับเมื่อกี้คือแบบว่า <laughs> หูฟังมันกระโปงเกินไปครับได้ยินเสียงเตือนโอเคครับไปดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนคืออะไรครับ
อ่ะ
vangtv
ไป มีแค่นี้แหละ
ข้างบนนี่คือกระจกมันไม่แตกเอาเหรอวะฮะ vangtv
ไม่กระจกนี้แบบ
โอ้มีหน้าต่างด้วยครับ
แบบรับรับน้ำหนักช้างได้อะ
โอ้
ผมไง
โอ้โหเออถ้า vangtv รอดก็ทุกคนก็น่าจะรอดนะเลยนะครับผมเออแต่ก็จะประมาณนี้นะ
นี่ชมชมวิวบ้านบ้านเจทีวีดูดูวิวบ้านเจทีวีอ่ะ
เจ็ดเค โอ้โห
เขาทำอะไรกันวะเอ้ยอาบน้ำเหรอเอ้ย
ถ้าถ้าสมมุติว่าผมอาบน้ำ <laughs> โอ้มันจะแบบแอบมองคนแบบอาบน้ำหรือเปล่า vangtv โอเคครับก็บ้าน vangtv นั่นเองอย่าลืมคอมเมนต์ว่าวังทีวีนะครับแน่โคตรสวย
โอ้โหอะไรวะ บ้านอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่อ่านป้ายก่อนนะครับบ้านเจทีวีอ่านอ่านก่อนนะครับ
โดนโดนฝนก็เปียก ทีวี
เป็นไง
สามารถขุดเพชรมาแล้วออก มาโลกเงิน
โอ้โหมึงอ่านอะไรของมึงครับเนี่ยสามารถขุดเพชรแล้วก็มาแลกเงินหนึ่งล้านบาทอะครับมีปัญญาแล้วเปล่าวังทีวี
หนึ่ง สามารถขุดเพชร เอ้ยผมผมผมแค่ล้อเล่นเมื่อกี้ผมอ่านออก
ไปไปไปเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนดีกว่า
หมด
ข้างบนนี่ผมบอกเลยนี่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นกระจกทั้งใบเลยอะวังทีวี
หน้าต่อย เฮ้ย เฮ้ยพอฝนตกก็เปียก
ไม่ไม่ก็บอกแล้วมันมันเป็นหลังคาดิจิตอลดิจิทัลอะนะ
นะฮะ
มันไม่เปียกหรอกครับนี่เป็นไงข้างบนโคตรหรูอะ
โอ้ย ไม่มีอะไรวะ
มีโทรทัศน์ด้วยอืม
หนังสือ ไอชมวิวแบบ
ไปไปดูข้างล่างดีกว่าว่าจะแลกเงินยังไงนะวิธีแลกนั่นเองนะครับผมนี่ก็
ดูหมดเลย แลกเงินมาหนึ่งล้านบาท
ก็อย่างที่บอกครับเขาบอกว่า
ของชีวิตจริงใช่ไหม
ใช่ชีวิตจริงด้วยแต่มึงต้องเอาเพชรเนี่ยมาแลกให้ได้นะสามารถขุดเพชรแล้วก็มาแลกเงินหนึ่งล้านบาทได้นะนี่
ไหนวะ นี่เหรอ
ข้างในนี้ก็จะมี pickaxe นะเฮ้ยvangtv ขุดเพชรแล้วว่ะเฮ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย ไปvangtv โอ้โห take สองมาคือถ้าสมมุติว่ามีเงินหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มีเพชรอ่ะก็สามารถแลกเงินได้หนึ่งล้านนะถ้าvangtvแบบขุดได้นะ
ไป มาแลกตรงไหนอะไปแลกตรงไหนวะ
เนี่ยเงินจริงอะครับเนี่ยเนี่ยเงินจริงอะครับเงินจริงอะครับ
ไหนอะ ขี้โม
<laughs> ขี้โม้อะไรครับก็ลองกดดูดิครับเนี่ยในกล่องนี้ก็จะมี pickaxe นั่นเองนะครับทุกคนนี่
ทีวีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่า อะไรครับ
ไป
บาย
ขุดตรงไหน
ลองสิ ก็เห็นไหมล่ะเพชรอะตรงไหนอะก็ไปขุดดิครับเพชรอะ
ขอขอขอไอ้นี่ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอาทองเฉยเฮ้ยโอ้โหขุดหมดเลยเหรอvangtv
ต้องต้องต้องเอาให้มันไปไปไว้ในบ้านไง
โอ้ คือถ้าถ้ามีเพชรอย่างเดียวก็หรูก็แบบมีมีเงินหนึ่งล้านละฮะ
ทำไมมีแค่เดียววะ ไม่มีแค่เดียววะ
อ้าว
ไป
ทำไมอ่ะมันก็ง่ายเกิน
ขอละกัน
<laughs> มันง่ายเกินไปไม่ได้เหรอวะ vangtv
โอ้ยแป๊บนึง ขอละกันขอละกันขอละกัน
ฮะ เอ้ยvangtv อย่าไม่อยากให้หนึ่งล้านอย่า
เฮ้ย
อย่า เอาเอาไหนเพชรอ่ะมีเพชรไหมเนี่ยอยู่ในตัวมันอ่ะ
อ้าวหายหมดเลย
เอาอดไปดิครับหนึ่งล้านอดไปเลยโดนแกล้งด้วยโดนอดหนึ่งล้านด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอดอะไรอะ เมื่อกี้ผม
เดี๋ยวไม่ใช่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 ดินี่ผมเห็นผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพชรมันยังไม่ได้ตกลาวานี่ไงผมได้ละ
ไหนไหน
นี่ไง
ไปเจทีวีลงไป
<laughs> นี่ไงอยู่นี่ครับ
ไปลงไป
เฮ้ย โอ้ยยาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ยาเอาเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยvangtv โคตรกลัวนะครับโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยทุกคนครับคือแบบว่า อยากจะแก้แบบแก้กันนะแต่แกไม่แบบเออเออ
เอามาเอามาหนึ่งล้านผมเอามาได้แล้วเมื่อกี้
ขนาดแบบจัดฉากแล้วนะมันยังเออครับไม่รู้ว่าบางทีวีเป็นอะไรอะครับทุกคนโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็
ใช่ ครับ คือชื่ออะไรครับ
เสีย เสียใจกับน้องๆด้วยนะครับที่ไม่ได้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี รู้ป่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แค่สองคนเองอะ <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะน้องๆก็เข้าใจแหละครับก็เอาไว้เป็นอ่ากิจกรรมหน้าอีกแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด sub ช่องวันทีวีด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ let's go วู้ฮู้
เจอกันครับ อู้